สวัสดีค่ะ นี่คือ Zora คุณเคยไหมที่อยู่กับบางอย่างมานาน ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เหมาะกับเราอีกแล้ว แต่ก็ยังลังเลที่จะปล่อย เรารู้ว่าควรเปลี่ยน แต่ลึกๆกลับกลัว ไม่ใช่กลัวสิ่งใหม่ แต่กลัวว่าจะไม่มีทาง กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในทุกจังหวะของการเปลี่ยนแปลง และบางทีเราอาจจะค้นพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยก็ได้
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แบบว่าจังหวะที่ชีวิตเหมือนกำลังจะดีขึ้นเลยนะ มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามา แต่เอ๊ะทำไมข้างในมันรู้สึกต้านๆเหมือนมีอะไรมาดึงไว้ หรือบางทีก็เหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบเหยียบเบรกตัวเองซะงั้น
อ่าครับครับเข้าใจเลย เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ความรู้สึกกลัวความสำเร็จ หรืออาจจะเรียกว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้มั้งคะ ลองมองผ่านมุมจิตวิทยา แล้วก็ลองใช้ภาพเปรียบเทียบกับพลังงานอะไรแบบนี้ดูค่ะเผื่อจะเข้าใจมันชัดขึ้น
ครับ เป็นความรู้สึกที่น่าสนใจมากนะ เพราะมันมักจะมันเงียบๆอะครับ ซ่อนอยู่หลังคำว่ายังไม่พร้อม หรือขอกลับไปคิดดูก่อนนะ อะไรแบบนี้
จริงค่ะ มันเนียนมาก
ครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นช่วงที่ตัวตนเดิมของเรา หรือที่เขาเรียกว่าอีโก้เนี่ยกำลังรู้สึกว่าถูกท้าทายอยู่
ตัวตนเดิมหรืออีโก้
ครับ ซึ่งไอ้ตัวตนเดิมเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ หน้าที่หลักๆ ของมันเลยคือคอยปกป้องเราให้อยู่ในที่ที่คุ้นเคยที่รู้สึกปลอดภัย ทีนี้พอจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ถึงแม้จะเป็นเรื่องดีนะ อีโก้มันก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นภัยคุกคามหรือเปล่าต่อความมั่นคงที่มันอุตส่าห์สร้างไว้นะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเรานี่เอง แต่บางทีมันก็อาจจะทำงานเข้มแข็งไปหน่อยจนเราเองก็งงๆนะคะว่า เอ๊ะทำไมโอกาสดีๆแท้ๆ แต่เรากลับอยากถอยหลังซะงั้น
ใช่ครับทำงานดีเกินไป
แล้วที่น่าสนใจนะคะ บางทีความกลัวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่กลัวว่าจะล้มเหลว แต่อาจจะกลายเป็นว่ากลัวว่าจะสำเร็จเกินไปหรือเปล่าคะ มีมุมนี้ด้วยไหม
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย คือความกลัวที่แท้จริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการที่เราต้องเปลี่ยนสถานะจากคนที่คุ้นเคยกับการเป็นผู้รอดนะครับ คนที่ต้องคอยระวังตัวตลอด มาเป็นการเป็นผู้ที่แสดงตัวตนใหม่ออกมาอย่างเต็มที่
อืการเปลี่ยนสถานะ
ครับ การก้าวไปรับโอกาสใหญ่ ๆ ความสำเร็จมันเหมือนเราต้องก้าวออกไปยืนกลางแสงสว่างจ้าๆเลย
โห แสงสว่างจ้า ฟังดูดีนะคะ แต่พอพูดแบบนี้มันก็น่ากลัวได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันไม่มีที่ให้หลบเลย ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเหลือแล้ว ต้องแบบเผชิญหน้าเต็มๆเลย
ถูกต้องครับ แสงจ้ามันบังคับให้เราต้องเจอความจริงว่า เฮ้ย เราอาจจะดีพอ หรือมีศักยภาพมากกว่าที่เราเคยคิดก็ได้ ซึ่งไอ้มิติความรู้สึกตรงนี้เนี่ย บางทีการลองใช้ภาพเปรียบเทียบกับพลังงานต่างๆ อย่างในแนวคิดที่เขาใช้กันในโหราศาสตร์ยูเรเนียมเชิงสัญลักษณ์ ก็อาจจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นได้เหมือนกันนะ
โอ้ ค่ะค่ะ
แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าเราใช้เป็นแค่ภาพเปรียบเทียบนะ เพื่อทำความเข้าใจกลไกข้างใน ไม่ได้หมายถึงอิทธิพลตามความเชื่ออะไรโดยตรงนะครับ
โอเคค่ะ เข้าใจค่ะ น่าสนใจมากเลยลองอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ ว่าภาพเปรียบเทียบพลังงานพวกนี้ มันสะท้อนความรู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลงที่เราคุยกันนี้ยังไงบ้างคะ
แบบปุบปั๊บอะครับ แบบฉับพลันไม่คาดคิด พลังงานแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เข้ามาทำลายนะ แต่มันเหมือนเข้ามาปลดล็อกศักยภาพเดิม หรือแบบพลิกมุมมองเราไปเลยเร็วๆทำให้เรามีอิสระทางความคิดใหม่ ๆ ขึ้นมา
เหมือนเปิดประตูใหม่
คล้ายๆครับ เหมือนมีรอยแยกเกิดขึ้นในกำแพงเก่าๆ ให้ตัวตนใหม่ของเราได้แทรกเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเร็วๆ แบบนี้ มันก็ทำให้อีโก้รู้สึกสั่นคลอนไม่มั่นคงได้เหมือนกัน
อืม พอเห็นภาพค่ะ แล้วถ้าเป็นอีกแบบล่ะคะ พลังงานแห่งโอกาสและการขยายตัว อันนี้น่าจะดูบวกมากๆเลย ทำไมเราถึงยังรู้สึกกลัวมันได้อีกล่ะคะ
อันนี้แหละครับ พลังงานลักษณะนี้แหละ ที่มักจะไปกระตุ้นความรู้สึกกลัวความสำเร็จเกินไป หรือความรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรขึ้นมาได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะมันคือพลังที่เปิดประตูไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าใหญ่กว่าเดิม การจะรับพลังงานนี้เข้ามาเต็มๆเนี่ย มันหมายความว่าเราต้องยอมรับบทบาทใหม่นะ ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ต้องรับผิดชอบต่อโอกาสต่อความสามารถที่ได้รับมา
อ๋อ
ซึ่งมันท้าทายอีโก้ที่ชินกับการอยู่ในกรอบเดิมๆ มากๆ เลยครับ เพราะมันจะไม่มีข้ออ้างอะไรเหลือให้หลบซ่อนอีกแล้วไงครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วการใช้ภาพเปรียบเทียบพลังงานนี่ก็ช่วยให้เก็ตได้เหมือนกันนะคะว่าทำไมโอกาสดีๆ ถึงกระตุ้นความกลัวขึ้นมาได้ แล้วตะกี้ที่อาจารย์พูดถึงสมการดาวแบบง่ายๆ อันนั้นคืออะไรล่ะคะ ใช้เปรียบเทียบยังไงคะ
อ๋อครับครับ อันนั้นมันเหมือนเป็นวิธีคิดเชิงสัญลักษณ์เฉยๆครับ เพื่อดูว่าพลังงานข้างในเรามันมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง ลองนึกภาพสูตรง่ายๆ เหมือน A บวก B เท่ากับ C อะไรแบบนั้น
ค่ะ
เช่น พลังงานที่แทนตัวตนของเรา มาเจอกับพลังงานที่แทนความรัก ความสุข ศิลปะ ผลลัพธ์ C ก็อาจจะเป็นความรู้สึกถึงโชคลาภหรือความสำเร็จที่มันงอกเงยขึ้นมา อะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นแค่เครื่องมือทางความคิดนะครับ ช่วยให้เราอ่านเรื่องซับซ้อนในใจเราได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่สูตรคำนวณตายตัวอะไร
โอเค ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่การดูดวง แต่การยืมสัญลักษณ์มาช่วยให้เข้าใจตัวเองนะ สรุปแล้วไม่ว่าจะมองจากมุมจิตวิทยา หรือจะใช้ภาพเปรียบเทียบพลังงานก็ตามเนี่ย ทั้งหมดมันก็เหมือนชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ย มันเรียกร้องให้เราต้องยอมปล่อยบางอย่างไป หรือยอมให้บางส่วนของตัวตนเดิมมันปายจากไปนะคะ เพื่อเปิดที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา
ถูกต้องครับ เหมือนเรากำลังจะโตเกินกรอบเดิมที่เราเคยนิยามตัวเองเอาไว้ ดังนั้นความกลัวในบริบทนี้ จริง ๆ มันก็ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องไปกำจัดมันทิ้งหรอกครับ
แต่เป็น
แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณที่สำคัญมากๆ ที่บอกว่า เฮ้ย เรากำลังจะก้าวข้ามไปสู่อะไรใหม่ ๆ นะ เป็นคนใหม่นะ ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวการเปลี่ยนแปลงเองซะอีกเนี่ย อาจจะเป็นสภาวะที่เราต้องไร้ข้อแก้ตัว แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับศักยภาพจริง ๆ ของเรานั่นแหละครับ
โอ้โห ฟังแล้วเหมือนเป็นการพลิกมุมมองเกี่ยวกับความกลัวไปเลยนะคะ แทนที่จะหนีมันกลับใช้มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางไปสู่การเติบโต สรุปแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลว แต่ดันเป็นศักยภาพในตัวเองที่มันอาจจะใหญ่กว่าที่เราคิด หรือกลัวว่าไอ้สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะดีเกินไปกว่าที่เราเชื่อว่าตัวเองคู่ควรจะได้รับมันซะอีก
ใช่ครับ ใช่เลย เราอาจจะไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงโดยตรงหรอก แต่เราอาจจะยังไม่กล้าพอที่จะยอมรับพลังของตัวเองอะครับ พลังที่มันใหญ่พอที่จะเปลี่ยนโลกใบเล็ก ๆ ในใจเราได้จริง ๆ
เป็นข้อคิดที่ชวนให้กลับมาคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้งั้นลองฝากคำถามนี้ให้คุณผู้ฟังนำกลับไปสำรวจใจตัวเองดูนะคะว่า มีอะไรในชีวิตตอนนี้ที่มันกำลังสั่นๆเรียกร้องอยู่ข้างใน แต่เรายังลังเลลังเลยังไม่กล้าเปิดประตูต้อนรับมันเข้ามาแบบเต็มที่บ้างหรือเปล่า
บางทีเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่มีใครรับประกันให้เราได้เลยว่า อีกฝั่งจะดีกว่าฝั่งที่เรายืนอยู่ตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้น ทุกครั้งที่ใจเริ่มสั่น ทุกครั้งที่รู้สึกอึดอัดกับที่เดิม นั่นอาจเป็นเสียงเบาๆที่กำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณที่ฟังโซราจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณกล้าก้าวแม้เพียงหนึ่งก้าวเล็ก ๆ ไปสู่ตัวตนที่คุณไม่เคยได้รู้จักมาก่อน โซราอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ